จากนั้นไอ้หัวเหลืองก็ได้อธิบายให้กับพวกลูกทีมฟังว่าไม่ว่าจะเป็นคดีที่เคยเจอมาฆาตกรไม่ถูกจับก็ตายกันหมดทั้งหมดล้วนแต่เป็นงานของพวกเขาแต่สิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือตอนนี้ยังมีพวกฆาตกรที่เขายังไม่สามารถจับได้ไม่ว่าจะเป็นยังไงแต่ในเมื่อเป็นมนุษย์แล้วล่ะก็พวกเขาจะต้องหาตัวได้แน่ทางฝั่งชิโนยามะเองเขาก็ได้ย้ายวิญญาณที่อยู่ในโดรนให้มาอยู่ที่ตุ๊กตาก่อนที่เขาจะได้คืนโดรนให้กับไอแวนแถมยังพูดกับตุ๊กตาอีกว่าเขาขอโทษพร้อมกับจะขอใช้ชื่อชิโนยามะและทะเบียนบ้านเขาสัญญาว่าจะไม่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีขณะที่เขากำลังพูดกับตุ๊กตาอยู่นั้นอยู่ๆมิซากิก็ได้วิ่งเข้ามาแล้วแย่งตุ๊กตาไปพอแค่มิซากิจับตุ๊กตาเท่านั้นแหละก็ทำให้ตุ๊กตานั้นถึงกับเปลี่ยนสีกันเลยทีเดียวดูเหมือนว่าตุ๊กตาจะพูดอะไรบางอย่างก่อนที่ชิโนยามะจะได้พูดกับไอแวนว่าเขาสามารถทำให้มันพูดได้ถ้าหากมีเส้นเสียงแล้วแล้วก็แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยการใช้พลังเวทแต่มานาของโลกนี้มันดันเบาบางซะเหลือเกินแต่ถ้ามีวิญญาณก็จะสามารถเติมเต็มได้เพราะว่าการที่วิญญาณของมนุษย์ที่ตายจะคงอยู่ในภพเดิมเพราะว่าพวกเขาล้วนแล้วแต่มีความแค้นหรือความอาลัยอาวรณ์อีกอย่างวิญญาณพวกนั้นจะเปลี่ยนจากพลังงานเป็นพลังเวทและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตึกมีพลังเวทสะสมที่แน่นหนากว่าสนามรบแต่ไอแวนก็ได้บอกว่าแต่สถานที่ที่เหมือนกับตึกที่เขาพูดถึงนั้นมันไม่มีทางฝ่ายชิโนยามะเองก็ได้ตอบว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีหินผนึกเวทอยู่ถ้าเทียบกับโลกปัจจุบันแล้วก็คงจะเรียกว่าอัญมณีแต่ถ้าหากว่าเขามีหินเวทจำนวนหนึ่งแล้วก็เขาจะสามารถใช้เพื่อหาเงินในตามใจชอบในโลกใบนี้ที่ไอแวนของเราจะได้ไล่ให้ชิโนยามะไปดูโลกความเป็นจริงซะก่อนพอชิโนยามะและมิซากิได้ไปดูอัญมณีทำให้เขาถึงกับตกใจเพราะราคามันโคตรจะแพงและเขายังได้พูดขึ้นอีกว่าเพื่อชีวิตอันสงบสุขของเขาเขาจะไม่ยอมแพ้ขณะนั้นพนักงานสาวก็ได้บอกกับเขาว่าถ้าเป็นตอนนี้ราคามันก็จะอยู่ที่ 3,812,795,800 เยนพอเขาได้ยินแบบนั้นถึงกับงงกันเลยทีเดียวเพราะเขามารู้ค่าเงินของโลกนี้ก่อนที่เขาและมิซากิจะได้เดินจากไปขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินอยู่นั้นไอแวนก็ได้สังเกตเห็นพ่อหนุ่มผิวสีก่อนที่เขาจะพยายามบังคับโดรนเพื่อจะหลีกเลี่ยงแต่ก็ไม่สามารถหนีจากฝีมือของพ่อหนุ่มผิวสีได้ทางฝั่งพ่อหนุ่มหัวเหลืองเองเขาเข้ามาที่ร้านเดิมแล้วก็ได้เจอเข้ากับพี่สาวคาริซาก่อนที่เธอจะได้ทักถามพ่อหนุ่มหัวเหลืองว่าเขามีธุระอะไรกับเธอหรือเปล่าและเขาก็ได้ตอบเธอว่าก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะบอกอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องที่ไฟไหม้ตึกและเขายังเห็นโดรนของไอแวนอยู่บริเวณรอบๆอีกด้วยและเขาก็คิดว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ๆเพราะงั้นเขาเลยต้องมาถามเธอในฐานะตำรวจตัดภาพมาทางพ่อหนุ่มผิวสีหลังจากที่เขาได้ทำให้โดรนของไอแวนไม่สามารถบังคับได้เขาก็ได้พูดกับชิโนยามะว่าเขาทำให้ชิโนยามะตกใจหรือเปล่า งั้นเขาต้องขอโทษด้วย ทางฝั่งมิซากิก็ได้บอกกับเขาว่าให้ระวังคนอย่างพ่อหนุ่มผิวสีเอาไว้ และพ่อหนุ่มผิวสีเองก็ได้พูดกับไอแวนผ่านโดรนว่าโดรนของเขาสามารถสื่อสารได้ตอนที่ใบพัดมันหยุดหมุนใช่ไหม และไอแวนเองก็ได้แต่คิดในใจว่าถ้าชิโนยามะทำเป็นไม่รู้อะไรก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะนั้นเองชิโนยามะเขาก็ได้พูดกับพ่อหนุ่มผิวสีว่าโดรนนั่นเป็นของสำคัญของเพื่อนเขา พอพ่อหนุ่มผิวสีได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้บอกกับชิโนยามะว่าเป็นแค่เด็กม.ปลายแท้ๆทำไมถึงไปคบกับพวกสวะนั้นได้ เพียงแค่ได้ยินคำว่าสวะก็ทำให้ชิโนยามะของเราถึงกับของขึ้น ก่อนที่เขาจะพูดว่าการที่เขาจะเป็นเพื่อนกับใครนั้น เขาจะเป็นคนตัดสินใจเอง จากนั้นนายแวนก็ได้บอกกับชิโนยามะว่าพ่อหนุ่มผิวสีเขาเป็นตำรวจแถมยังเป็นคนที่อันตรายกว่าพวกอันธพาลและก่อนหน้านี้เขาได้ฆ่าสมาชิกสายต่อสู้ 8 คนภายในพริบตาเดียว เขายังได้ย้ำกับชิโนยามะอีกว่า ถ้าเขาอยากจะมีชีวิตที่สงบสุข อย่าได้ใช้พลังต่อหน้าคนคนนี้เป็นอันขาด ก่อนที่พ่อหนุ่มผิวสีจะได้พูดกับชิโนยามะว่า การที่เด็กม.ปลายธรรมดาคนหนึ่งจะไปหลงเชื่อคำว่ามิตรภาพ คงไม่ได้รับการสั่งสอนมาจากพ่อแม่งั้นสินะ และชิโนยามะเองเขาก็ได้ตอบกลับว่าพอดีเขาโดนพ่อแม่ขายทิ้งเลยไม่ค่อยเข้าใจ และพ่อหนุ่มผิวสีก็ได้บอกกับเขาว่าเขาเริ่มสนใจขึ้นมาแล้ว และอยากจะรู้ชื่อของพวกเขา ทางด้านไอแวนของเราก็เริ่มกังวล เพราะว่ามิซากิก็เข้ามาที่ร้านคาริซ่าเป็นประจำ และชิโนยามะเองก็คงจะโดนตรวจสอบไปด้วย จากนั้นเขาก็ได้โทรหาพ่อหนุ่มผิวสีเพื่อจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ ทางด้านพ่อหนุ่มผิวสีเองเขาก็ได้พูดขึ้นว่า รู้ไหมว่าจริงๆแล้วไอแวนเป็นคนที่ขายเพื่อนได้ง่ายๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และขายเพื่อนเพราะเรื่องเงินได้อีกด้วย พอชิโนยามะได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้บอกว่าไอแวนจะเป็นคนยังไงเขาก็ไม่สน เพราะว่ายังไงก็ดีกว่าคนอย่างพ่อหนุ่มผิวสีละกัน และคำพูดและกิริยาท่าทางนั้นทำให้พ่อหนุ่มผิวสีถึงกับมองออกว่าชิโนยามะนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะว่ามีความเย็นชาอย่างกับหัวหน้ายากุซ่าที่ผ่านเหตุการณ์มาแล้วนักต่อนัก ขณะที่ชิโนยามะกำลังคิดว่ามิซากิเธอจะทำยังไง แต่เธอก็ได้หายตัวไป แม้แต่พ่อหนุ่มผิวสียังไม่ทันได้สังเกต ก่อนที่เธอจะได้กระโดดเข้ามาโจมตีด้านหลังของพ่อหนุ่มผิวสีทำให้เขาถึงกับกระเด็นเลยทีเดียว ก่อนที่เธอจะได้พูดขึ้นว่าขณะนั้นเธอกำลังโดนคนน่าสงสัยต่อย เธอเลยป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย ก่อนที่เธอจะพาชิโนยามะวิ่งหนีไปพ่อหนุ่มผิวสีเองเขาก็ได้รู้ว่ามิซากิเธอไม่ใช่เด็กคนธรรมดา ก่อนที่เขาจะได้วิ่งตามพวกเธอทั้งสอง แต่ก็ไม่ทันเพราะว่าชิโนยามะเขาได้ใช้พลังเพื่อหลบหนีจากพ่อหนุ่มผิวสี จากนั้นดูเหมือนว่าไอแวนเขากำลังคิดถึงเรื่องราวอดีตอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะได้พูดคุยกับชิโนยามะว่า การที่ชิโนยามะจะใส่ใจเขามันก็ดีอยู่หรอก แต่นี่มันก็ให้ท้ายกันเกินไป อีกอย่างก็ถูกอย่างที่เจ้านั่นบอกพอเขาให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง เพราะว่าถ้าหากโดนขู่ขึ้นมา แม้แต่ชิโนยามะเองก็อาจจะขายได้ง่ายๆ ทางด้านชิโนยามะเขาก็ได้บอกกับไอแวนว่า เขาเองถ้าพูดเรื่องความลับที่สำคัญกว่าชีวิตเพื่อน เขาไม่มีมันหรอก ก่อนที่เขาจะถามว่าเขาได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับลัทธิที่ตามฆ่าเขาหรือยัง ก่อนที่จะบอกว่าในชาติก่อนมีมนตราศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถบังคับให้สารภาพอยู่ ก่อนที่ไอแวนจะได้ถามว่าลัทธิที่เขาพูดถึงนั้นมันศักดิ์สิทธิ์จริงไหม แต่เขาก็ได้ตอบไอแวนว่าอย่างน้อยก็มีอยู่หนึ่งคน ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่สถานีตำรวจพ่อหนุ่มผิวสีเองเขาก็ได้มาหาตำรวจสาวที่มีชื่อว่าไอคาวะ เพื่อที่จะให้เธอตรวจสอบรอยเท้าที่มิซากิเธอฝากไว้ที่หน้าท้องของเขา ก่อนที่เธอจะถามกับเขาว่าเขาไปโดนอะไรมา แต่เขายังไม่ได้ให้คำตอบอะไรสักคำอยู่ๆก็มีคุณยายบอกให้เขาไปทำแผลซะก่อน แต่สาวไอคาวะเธอยังได้บอกกับเขาว่า เขาไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอีกแล้ว เพราะว่ารอยเท้านี้มันเกี่ยวข้องกับรอยเท้าที่เห็นในคดีเงื่อนนั่นเอง จากนั้นก็มีคุณลุงคนหนึ่งพูดกับพ่อหนุ่มอีกคนหนึ่งว่า เห็นเขาบอกว่าเลมมิงได้ปรากฏตัวเมื่อ 5 ปีก่อน และเขาเองก็เคยเห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่ง และเขายังได้บอกอีกว่าพวกที่เป็นศัตรูกับเลมมิงล้วนแล้วแต่ถูกฆ่าตาย แต่ก็หวังเพียงแค่คนที่เป็นหัวหน้าอย่างอีวานโนเมะถึงจะเห็นเขาเป็นแบบนั้น แต่ก็เป็นพวกที่กระดูกแข็งพอตัว ก่อนที่ภาพจะกลับมาที่พ่อหนุ่มหัวเหลือง ในขณะที่เขากำลังดื่มกับสาวๆอยู่ ก็มีพนักงานคนหนึ่งได้ถามกับพี่สาวคาริซาว่าตกลงแล้วเขามาทำอะไรกันแน่ แล้วพี่สาวคาริซาก็ได้ตอบไปว่า ก็คงมาถามเรื่องนั้นแหละ แต่ไม่มีหมายค้นก็เลยได้แค่สอบถาม ในขณะที่เขากำลังคิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้ก็หวังไว้ว่าจะให้ชิโนยามะและมิซากิซ่อนตัวเอาไว้ แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำทั้งคู่ก็จะเดินเข้ามา และขณะนั้นเองพ่อหนุ่มหัวเหลืองก็ได้ข้อมูลจากสายว่าให้จับตามิซากิเอาไว้ ก่อนที่เขาจะได้ชวนมิซากิและชิโนยามะพูดคุย เพื่อที่จะยื้อเวลาเพื่อรอพ่อหนุ่มผิวสี ทางด้านไอแวนก็ได้สังเกตเห็นพ่อหนุ่มผิวสีผ่านโดรนของเขา ก่อนที่จะบอกให้ชิโนยามะรีบหนีไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะว่าพ่อหนุ่มผิวสีเองได้มาถึงที่ร้านแล้ว และเขาได้เดินไปหาพ่อหนุ่มหัวเหลือง ทางด้านพ่อหนุ่มหัวเหลืองเอง เขาก็เลยพูดกับมิซากิว่าถ้าไม่อยากมีประวัติเสียจากการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ จากนั้นไฟในร้านก็ได้ดับลง และชิโนยามะเองเขาคิดจะพามิซากิหลบหนี ขณะนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ซึ่งทำเอาคนที่อยู่ที่นั่นถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้แต่ชิโนยามะ เพราะว่าชายคนนั้นเขาก็คือเลมมิงคนที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่นั่นเอง และตอนที่ 4 ก็ได้จบลง